สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม เป็นยังไงเนี่ยเนาะพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว อ่าเป็นยังไงนะครับมีพื้นที่เลี้ยงกันละไปหลายพื้นที่ก็เริ่ม ที่จะเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับนะ เริ่มทยอยเริ่มมีโอกาสเริ่มมี เกิดว่าเริ่มมีความหวังที่จะมีพื้นที่เลี้ยงงัวนะครับ สำหรับบากองเองกับวันพฤหัสที่จะถึงนี้ ก็จะเป็นโปรแกรม ถ้าจะถ้า ไว้ใจบ่ได้เดตรงนี้นะ <laughs> กำลังมองมัน คือความหมายคือถ้า โอ้โอ้ <laughs> กินคักกินแน่ ถ้า เนี่ยบอกข้างๆก่อน ถ้า รถเกี่ยวเพิ่นมานะครับเนาะ กับ มาอัปเดตนะครับหลังจากที่เพิ่นเข่ามาจาก อ่าป่านะครับเพิ่นมาจากที่เลี้ยง ช่วงนี้ก็ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านหลายคนก็คงจะ ช่วงไปหน่อยนึงนะครับเนื่องจากว่า หลายหม่องหลายบอนก็เก็บเกี่ยวแล้วเสียงฟ้าก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเสียงฟ้าก็มาแล้วเอ้า มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศงัว อ่ากินหญ้า ย่ำแรงๆอยู่ที่บริเวณบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงก่อนไปรับชมคุยกันเรื่องงัวนำเนาะก่อนไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม แต่ก่อนนี่ก็จะเป็นป่ากล้วยปลูกกล้วยไว้แถวนี้แหละครับ พอแต่เลี้ยงงัวมากก็ตัดสินใจเลย บ่ปลูกหยัง เอาไว้ในเวลาฉุกเฉินไปยังเอาอย่างอ่ะ อืม เอาไว้ในเวลาฉุกเฉินไว้ถ้าลามงัว ลามงัวพอได้เวลาสมมติว่าเวลาฝนตกฝนลงก็ไว้ได้ลามงัว สามแม่อยู่ดีไม่แห้งปีหน้าก็จะเป็นหาได้บัดนี้ ตัวนี้ก็จะเสื่องยกประมาณ เมษานี่ละมั้ง เมษาพฤษภาจะครบสองปี สิงหาจะครบสองปี กันสิเสื่องได้ก็จะเสื่องเด็กเมษา สิบแปดเดือนเสื่องได้ กันเฝ้าเสื่องก็ได้เฝ้าเอาดูกได้แหละเนาะเราเลยก็ดี โอ้กันพูดแล้วว่าสองปีไปแล้ว นี่แหละครับตามทฤษฎีพี่น้องตามทฤษฎีว่า งัว ส่วนมากกับงัวจะกลับสัตว์ ถ้าเป็นสาวเนี่ยก็ประมาณ สิบแปดเดือนสิบแปดเดือนถึงยี่สิบเดือนเนาะ เกือบสองปีเลยครับเกือบสองปีสิบแปดเดือนยี่สิบเดือน แต่ว่าสองน้องจันเนี่ย เอ่อตอนรับมา ตอนรับมาน่ะประมาณหกเดือน มาอยู่น้ำกับสิงหาปีกว่า ปีกว่ากับอยู่ที่ เอ่อ ปีหกเดือนนะครับสิงหาปีหกเดือน สิงหากับปีหกเดือนก็นับไปอีกสี่เดือน หลังปีใหม่ โอ้เกือบสองปีตัวนี้ไหม เกือบสองปีครับ น้องจันแดง ท้ายสูงหุ่นดี น่าจะได้โอ้ เลี้ยงไปเลี้ยงมากหุ่นดี นี่แม่เขาครับนี่แม่เขา เลี้ยงไปเลี้ยงมากก็จะได้ผสมเลยดิ แม่เขาก็เจ้าปุงหลงนมมาท่านลง กำหนดคลอดก็จี กำหนดคลอดก็จีนี่ละ หลังปีใหม่นี่แหละพี่น้อง ก่อนปีใหม่นี่แหละเพราะว่า ไล่เบิ่งแล้วมันอายุขั้นอายุขั้นมันอยู่เก้าเดือนนะครับ งัวตัวนี้ก็โอเคครับสายพันธุ์ดี เริ่มเริ่ม ยุ่มแล้วเริ่มยุ่มแล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขา แทเล่มหญ้าอยู่หน้าอยู่หน้าบ้าน มองนี่ก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงสำหรับนะครับยามฉุกเฉินนะพี่น้อง นี่แหละครับเฮาบริหารจัดการได้ก็โอเคฝนก็กำลังสิมาพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่มีพื้นที่ที่อยากเลี้ยงงัวคือเก่าคือเดิม ถามว่าเขาจะเลือกงัว คลิปก่อนเนาะเขาจะเลือกงัว อ่าแบบขยายคอกเร็วนะครับขยายคอกเร็วก็ต้องเลือกเป็นแบบกระโดน กระโดนนะครับงัวกระโดนงัว งัวไทยนะครับงัว ไทยกลางงัวกระโดนนี่แหละ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงสวยงามพัฒนาก็เป็นบรามันนี่บรามันลูกผสมนะครับบรามันลูกผสม ตัวนี้ก็จะอยู่ขันมันตีไปกับ เอฟ สอง เอฟ สาม มาละนะครับ เอฟ สอง เอฟ สาม สาวน้อยมาทาดอ กะ แนวทางการพัฒนางัว สัดส่วนก็เอาแบบพี่น้องที่อยากจะเลี้ยงไม่ก็เอาจัก ว่ามันมักไผ่มักมันเนาะมันเบาบ่ถือเนาะพี่น้อง มักไผ่มักมันเบาบ่ถือคือกัน คันมักแบบสูงๆใหญ่ๆก็นี่แหละบรามันบรามันบรามันแต่ว่าคันมักแบบขยายคอกเร็วกับกระดูกหมู มันแม่นบ่ค่อยจำนะ ค่อยจำมือมันถือบ่ดิ แต่ว่าอยู่ในใบเขาก็บอกอยู่เด้อ อยู่ในใบเขาก็บอกอยู่ในกุมภาพันธ์คลอด กุมภาพันธ์แล้วเนี่ยคลอดเนี่ยเธอทำไมเธออ้วนจังล่ะ แบบนี้มันไม่ไหวแล้วเนี่ยมาโตข้างนอกดีกว่ามั้งเนาะ นี่ครับ โตข้างนอกดีกว่า ตัวนี้ก็จะไล่เลี่ยกันก็น่าจะคลอดก่อนแต่ว่าเป็นลูกสาม อยู่ในท้องนี่น่าจะเป็นลูกที่ตัวที่สามครับตัวที่สาม อยู่ในท้อง ปงลง ปงลงปงลง แรงนี่ก็เลยไอ้นี่ครับก่อนจะเข้าคอกเนาะเห็นว่าเขา ย่างเหล่นซะก่อน เอาต้นไม้ออกก็ดูโอเคครับ เพราะฉะนั้นตัดทำความสะอาดแล้วไม้ยาลาบก็หลายหลายพี่น้อง ไม้ยาลาบก็หลาย งัวกับไม้ยาลาบมันถือกันบ่ล่ะเนี่ย นี่ครับคอกอยู่หันปล่อยให้แล่นเหล่นซะก่อนเนาะ เอา บรรยากาศยังมาแรงครับพี่น้อง อะไรก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม แนวทางการเลี้ยงงัวแนวทางการพัฒนางัวไปน้ำกัน เบิ่งแล้วเพราะเป็นแรงบันดาลใจดีเนาะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เอา ทำจากก่อนเด้อพี่น้องเด้อฟ้ามาฝนมาขอบคุณและสวัสดีครับ